คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกัน แต่ออกเสียงต่างกัน และมีความหมายต่างกัน ในการอ่านจึงต้องระมัดระวัง การอ่านคำพ้องรูปให้ถูกต้องและสื่อความหมายได้ตรงตามเจตนาของสารต้องอาศัยบริบทคำพ้องรูป มี3ลักษณะคือเขียนเหมือนกัน ออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกัน ตัวอย่างคำพ้องรูป คำว่ากะรีกับคำว่ากรี เขียนเหมือนกันแต่ความหมายต่างกัน คำว่ากะรีเป็นคำนาม แปลว่าช้าง แต่คำว่ากรีเป็นคำนามแปลว่าโครงแข็งแหลมที่หัวของกุ้ง คำว่าขะเหมากับคำว่าเขมา เขียนเหมือนกันแต่ความหมายต่างกัน คำว่าขะเหมาเป็นคำนาม เช่น โกฐขะเหมา คือชื่อเรียกเหง้าและรากแห้งของไม้ล้มลุกหลายชนิด แต่คำว่า เขมา เป็นคำนาม แปลว่า ความสบายใจหรือความสุขเกษม คำว่า คาแม เป็นคำนามแปลว่า คนเขมร เขียนเป็นแขมก็มี ส่วนคำว่า แขม เป็นคำนาม หมายถึงชื่อไม้ล้มลุกมักขึ้นตามชายน้ำ คำว่า คารุ เป็นคำนาม หมายถึงครู ถ้าใช้เป็นคำวิเศษณ์จะหมายถึงหนัก ส่วนคำว่า คุ เป็นคำนาม หมายถึงภาชนะสารชนิดหนึ่ง รูปกลมๆ เหมือนกะลาตัดยาชัน มีหูหิ้ว ใช้ตักน้ำ คำว่า ตะหนุ เป็นคำนาม เป็นชื่อเต่าทะเลตีนแบนเป็นพายตีนหน้าใหญ่ยาว ใช้เป็นหลักในการว่ายน้ำ ปกติอาศัยอยู่ในทะเล จะขึ้นมาตามชายหาดเฉพาะวางไข่ ส่วนคำว่า ตะนุ เป็นคำนามตัวหรือตน ถ้าใช้เป็นคำสรรพนาม หมายถึงฉันหรือข้าพเจ้า คำว่า ปฐวี เป็นคำนาม แปลว่าท้ายเรือพิธี ใช้เรียกเฉพาะเรือหลวง แต่ถ้าออกเสียงว่า ปฐวี เป็นคำนาม หมายถึงดิน บางครั้งก็ใช้ว่า ปฐพี หรือปฐพีก็ได้ คำว่า ปรัก เป็นคำกริยาหมายถึงหักชำรุดหรือทรุดโทรม ใช้แก่สิ่งก่อสร้าง แต่ถ้าออกเสียงว่า ปรัก เป็นคำวิเศษณ์ แปลว่า เงิน คำว่า ปรามาส เป็นคำกริยาหมายถึงดูถูก แต่ถ้าออกเสียงว่า ปะรามาส จะเป็นคำนาม แปลว่า การจับต้องหรือการลูบคลำ คำว่า ปักเป้า เป็นคำนาม หมายถึงชื่อว่าวชนิดหนึ่งมีหางยาว คู่กับว่าวจุฬา อีเป้าก็เรียก ถ้าออกเสียงว่า ปากกระเป้า จะเป็นคำนามเช่นกัน แต่จะหมายถึงชื่อปลาทะเลมีพิษ ลำตัวป้อมหรือกลมมากน้อยแล้วแต่ชนิด